ก็สวัสดีนะครับน้องๆน้าๆนะครับ นักล่าทุกท่านนะครับ ผมนะครับ ProRutนะครับจาก ช่องคุณรุต Channel นะครับผม ก็วันนี้จะมี ของมารีวิวนะครับ เป็นสินค้าตัวใหม่ของทาง Bison ของเรานั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ รอกหยดน้ำนะครับ เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลย แล้วผมก็ได้ลองนำไปใช้มาแล้ว 1 แมตช์นะฮะ คือได้มีโอกาสนำไปใช้มาเรียบร้อย ก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันครับผม สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาก็ก่อนชมก็กดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้กับช่องคุณรุต Channel ด้วยนะครับผม ยังไงก็มาดูกันเลยครับ ว่าสเปครอกเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับก็มาดูกันที่ว่า รอบกล่องกันก่อนดีกว่า นี่จะเป็น Bison Spider X นะครับผม นี่เลย รอบกล่องนี่ครับ มีสเปคบอกข้างกล่องนะครับ ว่า มีความ เกียร์ทดนะครับ เป็นอัตรารอบนะครับ 7.3 ต่อ 1 นะครับ หมุน 1 รอบเก็บได้ 1.3 นะครับ แล้วก็ลูกปืนให้มาแบบแน่นๆเลยนะครับ ลูกปืนนี่9บวก1นะครับ 3 ลูกเป็นสแตนเลสนะครับผม แล้วก็มี 1 ลูกเป็นการตีกลับนะครับผม ก็เป็น 10 ลูกเลยนะ ลูกปืนลื่นๆเลย ผมรับประกันแล้วว่าลื่นมาก แล้วก็มี power line roller นะครับผม แล้วก็ให้กำลังเบรกนะครับ มาที่ 8 กิโล โอ้โห เยอะจริงครับ อัดชะโด อัดกระพง วังได้สบายเลยครับผม ตัวนี้นี่ผมบอกเลยว่าสบายจริงๆ ไปลงเขื่อนนี่น่าจะสนุกเลยครับ แล้วก็อันนี้นะครับผมก็เอาเป็นรอบ 7 มานะ แล้วก็ผ้าเบรกนะครับ เป็นคาร์บอนนะครับ แขนนะครับ ตัว knob แขน มาดู ตามนี้เลยดีกว่า นี่ knob แขนนี่เป็นอลูมิเนียมนะครับ โอ้โห หมุนลื่นๆอย่างนี้เลยนะ แบบนี้เลยนะครับ แล้ว body นะครับ body เป็นกาไฟนะฮะ ตรงนี้ drag เสียงนะครับผม ตรง drag นะครับ มีเสียงนะฮะ กันแบบว่ามันรูดนะครับ เวลา เบรก ไปนะครับ มันจะไม่รูดนะ แล้วก็ ปรับคอนนะครับ ตัวปรับคอน spool นะ แต่งมาเป็น สีทองกับสีดำนะครับ กลมกลืนมากเพื่อนๆ โอ้โห กลมกลืนจริงๆ ส่วน body นะครับ อันนี้ body เป็นกาไฟนะฮะ body กาไฟนะครับ นี่ body กาไฟนะครับเนี่ย ส่วน spool นี่ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมเหมือนกัน spool เป็นอลูมิเนียมเลยนะฮะ แล้วก็มี กำลังเบรกนะ เป็นผ้าเบรกคาร์บอนนะครับผมให้กำลังเบรกมาถึง 8 กิโลเลยทีเดียว ก็โอ้โหสวยๆแบบนี้นะครับ ผมเอาไปใช้มาแล้วนะ 1 แมตช์นะครับ อันนี้ก็จะมีบอกนะครับ สายหน้าตัด 0.26 นะครับ ใส่ได้ถึง 120 เมตรเลยนะ หน้าตัดที่เป็น 0.26 ก็ ถ้า 0.26 ก็ต้องพิมพ์ PE 3 ประมาณ PE 3 นะครับ PE 3 นี่จะใส่ได้อยู่ ทั้งหมด 120 เมตรเลยนะฮะเพื่อนๆ สุดยอดเลยทีเดียว แล้วก็ดูครับตรง นี้ครับมีปุ่มปิดเปิดฝา spool อยู่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม close กับปุ่ม open นะครับ เอาไว้เปิดฝา spool นะครับ ก็ งัด เข้าไปปุ๊บ ปึ้งเด้งออกมาเลยครับ นี่มันจะมี นี่ครับหมุดนะครับ เอาไว้ยึดนะครับ ไม่ให้มันหล่นนะ ระบบหน่วงจะเป็นระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ เป็นหน่วงแม่เหล็กนะครับ มีแม่เหล็กทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มี 10 ลูกนะครับ ตรงนี้ก็มีลูกปืนให้นะ เป็นลูกปืนสแตนเลสนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ดึง spool ออกมาได้นะครับ นี่เลยก็จะมี spool เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ มีลูกปืนนะครับ อีกหนึ่งลูกนะฮะอยู่ตรงนี้ เฟืองข้างในเป็นเฟืองทองเหลืองนะครับ เฟืองข้างในเป็นเฟืองทองเหลือง นะ ก็ได้มาแบบคุ้มๆเลยนะครับ ในราคานี้นะ มันคุ้มจริงๆนะ ในราคาเนี้ย ระบบหน่วงแม่เหล็กนี่คือเป็นอะไรที่ผมว่าผมใช้แล้วรู้สึกคุมได้ ตามมือตามใจสั่งสุดแล้วนะฮะ เฟืองข้างในจะเป็นทองเหลืองทั้ง2ตัวนะครับ เป็นเฟืองขับตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ไอ้เฟืองตัวหนอน ตัวนี้ก็ จะมีเขาควายนะครับ ซ่อนอยู่ตรงนี้นะ โอ้โห ผมบอกเลยว่าสเปคให้มาเกินคุ้มจริงๆนะครับ นี่นะ ผมบอกเลยว่ามันลื่นมากอะ อันนี้ผมปรับเบรกนะเนี่ย แล้วก็ เนี่ย อันเนี้ยผมไปใช้มานะ คือปรับหน่วงแค่เนี้ย แค่นี้พอ คือคุมฟู่ได้ แล้วก็ลื่นตี แต่ยังไม่ได้ตีสวนลมขนาดนั้นนะ ยังไม่ได้ตีสวนลมขนาดนั้นนะ โอ้โห ของดีจริงครับ ตัวนี้ แนะนำเลยครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ ตัว Bison Spider X นี้วางจำหน่ายวันที่ 7 นะครับ กุมภานะฮะ ซึ่งวางจำหน่ายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสนใจสามารถติดต่อมาได้นะครับ ที่ทางผมได้เลย ถ้าของมาเติมผมก็จะบอกเพื่อนๆให้นะครับ ว่า จะได้ของวันไหน ก็ถ้าเกิดสั่งกับผมก็จะมีค่าส่งนะครับผม จะมีค่าส่งนะ 50 บาทนะครับ ราคารอกก็ 1,250 บาทนะครับ เพื่อนๆ ยังไงก็ถ้าสนใจสามารถสอบถามได้นะครับ ผมบอกเลยว่าราคานี้นะ คุ้มมากๆนะครับนะ แน่นอนแล้วเจอกันครับผม ขอบคุณนะครับที่ดูรีวิวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องคุณรุช Channel ไว้ด้วยนะครับ ไปครับ